FN เขาทำถึงมากเลยค่ะ มีสินค้าต้อนรับหน้าร้อนลดสูงสุดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอมอยู่กันที่ FN สาขาฉะเชิงเทราซัมเมอร์นี้ FN เขาชวนคุณมาช็อปกับแคมเปญ FN Sea and Sun Sale ช็อปเย็นรับซัมเมอร์เข้าหน้าร้อนแบบนี้แอมอยากได้หมอนเย็นสักใบหนึ่งค่ะ เข้ามาแล้วต้องร้องว้าวเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขามีอุปกรณ์เครื่องนอนแบบเย็นเนี่ยเพียบเลยค่ะ แล้วราคาสินค้าแต่ละอย่างของที่นี่คุ้มมากค่ะทุกคนมีสินค้าอุปกรณ์แคมปิ้งด้วยนะ ส่วนใครที่อยากได้ของฝากกลับบ้านตอนช่วงสงกรานต์เนี่ยที่นี่เขาก็มีกระเช้าแล้วก็ขนมราคาดีสุดๆกระเป๋ากับรองเท้าโซนนี้น่ารักมากค่ะลดไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วเสื้อผ้าที่นี่ราคาดีมากค่ะ ทุกคนมีให้เลือกหลายแบบเลยอย่างชุดนี้น่ารักสุดๆ มีให้เลือกซื้อตั้งแต่รุ่นเล็กไปจนถึงวัยโตเลยค่ะ อยากจะตะโกนบอกทุกคนดังๆว่าที่นี่เขามีไอเทมคลายร้อนสุดฮิตจากแบรนด์ดังมากมายพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มที่ทำให้คุณช็อปเพลินจนลืมร้อน อย่าง Adidas เนี่ยมีแต่คู่สวยๆแล้วก็ราคาดีงามสุดๆ มีสินค้าจำหน่ายมากมายค่ะผ้าอ้อมเด็กแล้วก็ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ก็มีส่วนโซนนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านมีให้เลือกเพียบเลยค่ะทุกคนมีแต่สวยๆอยากจะซื้อกลับบ้านสักชิ้นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นลำโพงพัดลมอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในครัวเรือนนี่ก็มีให้เลือกเพียบแล้วตอนนี้ FN เขาก็มีกิจกรรมพิเศษนั่นก็คือล้วงไข่เย็นเมื่อช็อปครบทุก สามพัน บาทขึ้นไปสามารถนำใบเสร็จมาร่วมเล่นเกมได้ หรือว่าจะลุ้นรับส่วนลดของรางวัลจุใจ แล้วยังไม่พอนะ FN เขายังชวนคุณมาห่มเย็นสุดท้าทายมาดูกันว่าอุณหภูมิผิวของคุณเนี่ยจะลดหรือว่าเพิ่มหลังจากห่มผ้าเย็น Bubble Ice จะมีการวัดอุณหภูมิทั้งก่อนและหลังห่มผ้าใครที่ทายถูกรับทันทีส่วนลดผ้าห่มเย็น Bubble Ice ราคาพิเศษจากปกติ เก้าร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ไปช้อปปิ้งรับซัมเมอร์นี้ที่ FN สาขาฉะเชิงเทรากันนะคะ